อะไรคะ ไม่ชอบก็กินไปเถอะพี่เขาอุตส่าห์ซื้อมาให้ห้ามเขย่านะนี่ดูดิโอ้โหโอ้โหโอ้โหน่าดูน่ากินน่ากิน
อุ้ยอุ้ย
Omelet Kids Club อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะคะ
มาพูดใกล้ๆสิครับออมเล็ตสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะไปซื้อไอติม
วันนี้ อะไรได้ตังค์มากี่บาทเนี่ย
ยี่สิบบาท
ยี่สิบบาทเองให้ไปซื้อไอติม ให้น้องอีกนะทำไมแม่โอขี้งกจังเลยนะฮะให้แค่ยี่สิบบาท แล้วจะซื้อไอติมได้ไหมสองแท่งเนี่ย
ได้
ได้อยู่เหรอโอ้ยเดี๋ยวเพิ่มขับรถไปก็ได้ปะขึ้นมาเลยนั่งไหนนั่งหน้าหรือนั่งหลัง อ่านั่งหลังนะครับเดี๋ยวเราไปซื้อพาออมเล็ตไปซื้อไอติมยี่สิบบาทนะครับเอานั่งหน้านั่งหน้า
เพราะว่ามันมีที่นอน
อ่าขึ้นเลย เดี๋ยวเราไปซื้อไอติมกันนะครับ เรามาถึงร้านไอติมนะครับออมเล็ตสิบบาทมีไหนบ้างอะเราต้องซื้อสิบบาทสองแท่งนะนี่ออมเล็ตสิบบาทเนี่ยมีนมเย็นแตงโมบัตเตอร์ฟลายแล้วก็แพนด้าแล้วก็มีอันนี้ก็สิบบาท ออมเล็ตเลือกเลยออมเล็ตจะกินอะไรแล้วก็ให้น้องด้วยนะ ให้เลือกสิ เลือกได้ไหม เปิดดิเปิดตู้ดิเปิดไม่เป็นนะครับ อ่าเอาอะไรเอาอะไรเอาอะไร
ให้น้องแตงโม
อ่าแตงโมให้น้องเหรอน้องกินเหรอแตงโม อ่าแล้วอะไรอีก ออมเล็ตเอาอะไร เอาผีเสื้อเหรอโอเคจ่ายตังค์เลยรีบไปเดี๋ยวมันละลายต้องเอาไปฝากน้องด้วย นี่ได้แล้วครับไอติมยี่สิบบาท ช่วงนี้ปิดเทอมออมเล็ตก็ไม่ค่อยได้มาซื้อขนมเลยนะนี่ขนมก็ของเล่นก็เลยเหลือเยอะเลยนะครับนี่ ไป ใส่ถุงด้วยใส่ถุงด้วยไปใส่ถุงแล้วใส่ถุงกับเพื่อนเร็ว อ่า ไป ไปแล้วค่ะไปเร็วเร็วเร็วเดี๋ยวเราจะต้องรีบไปนะครับเพราะว่าไม่งั้นไอติมมันจะละลายแล้วไม่ถึงน้องเฌอเบ็ทนะครับน้องเฌอเบ็ทก็จะเสียใจนะเพราะว่าเมื่อกี้น้องเฌอเบ็ทร้องตามเปล่า
น้องตา
ร้องตามแต่ไม่ได้ไมค์ด้วยนะโอเคนะเดี๋ยวไปเจอกันที่บ้านครับอันนี้เราก็มาถึงบ้านแล้วนะครับออมเล็ตไอติมอยู่ไหนอะ อยู่ไหนแอบไปทำไมอะ ทำไมต้อง
ไอกลัวไอติมอะไรหลัง
อ๋อกลัวไอติมโดนลมละลายเดี๋ยวไปเรียกน้องเฌอเบ็ทนะว่าน้องเฌอเบ็ทเขาจะเสียใจไหมครับไม่ได้ไปเมื่อกี้ อะไรคะ ไม่ชอบก็กินไปเถอะพี่เขาอุตส่าห์ซื้อมาให้ น้องจะเอาไอติมอะไร น้อง น้องไอติมผีเสื้อเหรอพอเอ็มคิดแผนออกแล้วไปเราออกมาข้างนอกกันอ่าเรามาหาที่นั่งกินนอกบ้านนะครับ
เฌอเบ็ทจะกินผีเสื้อไหม
เฌอเบ็ทจะเอาผีเสื้อเหรอชอบผีเสื้อมากกว่าเหรอไอ
ชอบโอ้ยชอบกินไอติมเจมโมแล้ว
เอากินแตงโมแล้วไม่ชอบแล้วเบื่อแล้วใช่ไหม
อุ้ย
อ่าเดี๋ยวค่อยไปเก็บลูกเดี๋ยวค่อยไปเก็บ อ่า ตอนนี้ออมเล็ตกำลังจะเอาไอติม ผีเสื้อให้น้องนะครับแล้วก็ไอติมแตงโมนี่น้องไม่เอาใช่ไหมเอาจะเอาผีเสื้อใช่ไหม โอ้โห
ได้พี่เอาให้
เอา
อ๋อมันหัก
เอาอันใหญ่ให้น้องก็ได้
โอเคโอเคโอเค
โอ้ โอ้ไอติมผีเสื้ออันใหญ่เลย
อันนี้ให้พี่อันนี้ให้พี่มากินให้หมดเลย
เออแล้วแล้วแล้วแตงโมก็ให้พี่ออมเล็ตเหรอ แตงโมก็ให้พี่ออมเล็ตเหรออ้าว
เย้
หวานปากเลยอ่ะ
น่ากินจังเลยลูก
อ้าวแม่อุมีของมาให้ครับอันนี้เขาเรียกว่าอะไร
มันเป็น มันเป็นวุ้นด้วยป๊าป๊า
เขาเรียกว่าโค้กวุ้นนะโอ้ยแม่อุอย่าเขย่านะถ้าเขย่ามันจะพุ่งอ่าอ่ะ
ฟูใช่ไหม
อ่ะ อ่ะกินก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวจะว้ายว้ายว้ายอุ้ยอุ้ยเฮ้ย
เต็มหน้าเลยอ่ะ
เฮ้ย เมื่อกี้ได้ยินเสียงไหมครับโอ้โหเสียดายถ่ายไม่ทันพุ่ง พุ่งเข้าเต็มตัวแม่อุ้ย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 บอกแล้ว
บ้าบ้า เมื่อกี้เขาไปเขย่ามาใช่ไหม
บอกแล้วอย่าไปเขย่าพวกโค้งนี่ไม่ได้เลยก่อนเปิดห้ามเขย่านะนี่ดูดิโอ้โหโอ้โหโอ้โหน่าดูน่ากินน่ากินอุ้ยอุ้ยอุ้ยถอดแมสก่อน
อุ้ยอุ้ย
อุ้ยอุ้ยน่ากินน่ากิน
โอ้เขากินเขากิน
โอ้โห อือหือเป็นเป็นไงบ้าง ซ่ามากเลยแม่โอเขย่าทีพุ่งออกมาเป็นลาวาเลยนะครับ
ไม่ใช่เฌอเบ็ทเขย่านี่แหละ
พ่อเอ็มว่าแม่โอต้องไปอาบน้ำเลย
ใช่ห้ามเลย
เหนียวทั้งตัวเลยดูดิโอ้โห
ขอลองกินอีกทีหนึ่งก็
เละเละเลยโอ้โหดูสภาพครับ ดูสภาพนี่ดูดิ สุดท้ายก็ต้องไปล้างนะครับเพราะว่าพุ่งหมดเลย โอ้ยได้กินไอติมผีเสื้ออันใหญ่เลย ออมเล็ตรีบกินนะเดี๋ยวน้องจะมาแย่งกินไอติมแตงโมนะออมเล็ตต้องรีบกินนะ
ชื่ออะไรยังไม่กินไอติมเจมือของพี่เลยค่ะ
นี่เจอโค้กสู้เข้าไป โอ้สุดยอดเลยไหมโค้กสู้เนี่ยสปอนเซอร์ไม่เข้าเลยเนี่ยโค้กคาโคล่ากับไอติมเนี่ยโอ้โหพอเอ็มถ่ายคลิป ไอติมต้องเยอะแล้วเนี่ยโอ้โหโดยเฉพาะไอติมเนสเล่แถวบ้านนี่กินทุกวันเลยเนี่ยไอติมผีเสื้อแท่งหนึ่งกินได้สองคนเอาแกะไอติมแตงโมหน่อยสิ โอ้ยไอติมแตงโมอ่ะ สรุปว่าวันนี้นะครับเอาซื้อไอติมไปทั้งหมดกี่บาทครับ
ยี่สิบบาท
ยี่สิบบาทนะแบ่งเป็นไอติมผีเสื้อสิบบาทแล้วก็ไอติมแตงโมสิบบาทแต่ว่าน้องน้องเอาจ้องเฌอเบ็ทไม่ยอมกินไอติมแตงโมนะก็เลยมาเอาไอติมผีเสื้อออมเล็ตได้แค่ครึ่งเดียวเท่ากับน้องเฌอเบ็ทกินไปแค่ห้าบาท ออมเล็ตรู้มากนะครับกินไปทั้งหมดสิบห้าบาทเลย <laughs> โอ้แต่น้องเฌอเบ็ทเขากินช้านะดูดูออมเล็ตนี่ขึ้นอันที่สองแล้วเนี่ย ได้กินสองอันเลยนะฟินเลยนะแต่น้องเฌอเบ็ทเขาก็กินเขาเพิ่งตื่นนะครับเมื่อกี้ตอนแรกอ่ะเขาร้องเขาร้องจะไปด้วยนะแต่พ่อไม่ให้ไปนะเพราะว่า เกียจหาแมสแล้วก็เดี๋ยวขับรถไม่ถนัดด้วยนะครับสองคนก็เลยให้ออมเล็ตไปนะแม่อุก็ให้ตังค์ไปยี่สิบบาทแล้วก็แม่อุก็เอาเป๊ปซี่ไม่ใช่เป๊ปซี่ดิเอาโค้กนี่โค้กซ่าถึงใจนี่เอาออกมาให้พ่อเอ็มนะแต่ดันไปเขย่านะครับพอเปิดก็ตามสภาพเลยนะ
ไม่ไม่ไม่มาม่าไม่ แม่อูไม่ได้เขย่านะคะ
แม่อุทำอะไรคะ
แม่อูถือมาเฉยๆแล้วก็เฌอเบ็ทไปเขย่าทีแรกก่อน
ไม่เมื่อกี้พ่อเอ็มเห็นเลยพ่อเอ็มยังบอกเลยว่าอย่าเขย่านะเขย่าไม่ได้เขย่าแล้ว
แต่เมื่อกี้เฌอเบ็ทเขย่าตอนแรก
เดี๋ยวรอดูในคลิปนี่พ่อเอ็มยังถ่ายไว้อยู่เลยยังมาเถียงอีก
เมื่อกี้ว่าไปซื้อไอติมหมู เชื่อไอ้ยายอยากเชื่อไปแก้
เอ
ยัง
อเฌอเบ็ทไม่ได้ไปด้วยไงเมื่อกี้เฌอเบ็ทเขาอยากไป เดี๋ยวอย่าให้หยดที่รีบกินดูดเลย
นี่ทำแบบนี้ทำไม
อย่าให้หยดโอ้โหละลายอยู่แล้วกินช้าจนละลายดูของออมเล็ตนี่ไม่มีคำว่าละลายนะครับ อร่อยไหมครับ
อร่อยค่ะ
โอเคนะสำหรับคลิปนี้พ่อไปละเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย